สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับ ทักทายกันยามเช้าครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม วันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องพระขุนแผน หรือวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโก ที่เป็นเนื้อขาว โดยส่วนตัวแล้วนะครับ เนื้อขาวเนี่ยผมชอบมากๆนะครับ เป็นเนื้อที่มีที่มาที่ไปก่อนที่จะเป็นหนึ่งห้าข้าวเหนียวสุกนำก็จะเป็นเนื้อพวกนี้แหละครับที่มี ผ่านกระบวนการสร้างมาจากโบราณโบราณโบราณนะ ไปดูข้อมูลมีโอกาสไปดูข้อมูลในการสร้างพระของสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ในการสร้าง พระสมเด็จ ก็มีบันทึกของ พระธรรมถาวร ซึ่งท่านสมัยท่านบวชเป็นเนนเนาะเนนในสมัยนู้นเลย สองสี่เท่าไหร่อ่ะ ตั้งแต่สมัยพุทธจารย์โตครับผม ท่านก็ได้เขียนได้เล่าได้บรรยายเกี่ยวกับการสร้าง พระสมเด็จนะครับ ซึ่งจะมีส่วนผสมของปูนเปลือกหอยมีกล้วยน้ำว้ามีดินกำแพงเพชร พวกผงปัทมังอิทธิเจผงมหาราชผงพุทธคุณผงตรีนิสิงหีอะไรพวกนี้นะครับ มันออกเป็นโทนขาวนะครับเพื่อนมันมาถึงกับหลวงปู่ทิมนี่เลย ผมว่าไม่ธรรมดาก็แล้วกันนะครับ เห็นว่าท่านเขียนไว้ว่าก่อนที่ สมเด็จพุทธจารย์โตท่าน ท่านจะ ทำพิธี ปลุกเสกเลขยันมวลสารอะไรต่างๆท่านจะเตรียมเครื่องสักการะบูชาเหมือนกับไหว้ครูเลย แล้วก็จะทำในอุโบสถนะครับ จุดธูปเทียนเสร็จก็เตรียมข้าวของเสร็จท่านก็ยกถาด ที่มีดินสอปั้นดินสอนี่เขาจะปั้นนะ ปั้นมาจากพวกผงวิเศษพวกดินเจ็ดท่าดินเจ็ดป่าดินเจ็ดเมือง พวก พวกขี้เถ้า ไส้เทียนพวกที่บูชาในพระประธานนะครับ หรือมีส่วนผสมของพวกดอก เกสรดอกไม้นะครับดอกกาหลงดอกรักซ้อนพวกขี้ไคลเสมา ขี้ไคลประตูวังอะไรพวกนี้ ต้นราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ นะพลูสองทางพลูร่วมใจกระแจะตะนาว น้ำมันเจ็ดรสดินสอพองอะไรพวกนี้ครับ ก็บันทึกไว้นะ เสร็จแล้วก็จะมาบดมาปั่นปั่นปั่นบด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 ละเอียดแล้วก็ ปั้นขึ้นเป็นรูปดินสอนะคล้ายๆชอล์กเพื่อที่จะเขียนอักขระเลขยันต์ เมื่อทำเสร็จแล้วท่านก็จะอัญเชิญเทวดา นะ ทำประสะน้ำมนต์พรมตัวท่านเอง โบราณเขาเรียกว่าเรียกอักขระ เลขยันต์นะเข้าตัวเนาะโบราณเขาว่าอย่างนั้น เสร็จแล้วก็จะอัญเชิญครูเข้าตัวนะครับ ทำสมาธิเขียนสูตรชักเลขยันต์ต่างๆเจริญพระคาถา ก็เอาดินสอเนี่ยมาเขียนลงแผ่นกระดาน เขียนแล้วก็ลบเขียนก็ลบนะครับเขียนลบเขียนลบอยู่นั่นแหละครับ ท่านก็จะมีคาถาของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคาถาปฐมพินทุ นะคาถาต่างๆนะครับตาม วิธีตำราโบราณนะครับ เนี่ยกว่าจะได้มาเป็นผงปัทมังผงผงอิทธิเจนมหาราชไม่ใช่ธรรมดานานนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วก็จะได้เป็นผงแรกก็คือผงปัทมังนี่นะครับเกิดเป็นผงปัทมังใช้เวลาตั้งนานนะครับ สองสามเดือนถึงจะแล้วเสร็จนะครับ นะเป็นผงวิเศษนะ เขาเรียกว่าเป็นเป็นผงปฐมเลยเนาะ ก็ มีพุทธานุภาพทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพัน มหาอุดนะครับป้องกันภูตผีปีศาจ ชมไปเรื่อยนะเพื่อนนะโอ้ยหล่น นี่เลยนะครับผมอันนี้เป็นของหลวงปู่ทิมนะนี่นะ พระหลวงปู่ทิมไม่มี ลงกรุนะครับไม่มีลงกรุนะแต่จะเป็นบรรจุใน ภาชนะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อเป็นไหเป็นผ้าจีวรเป็นกระสอบก็ดีนะครับเป็นปี๊บ นะเป็นหีบเหล็กหีบโหล อย่างนั้นนะครับไม่ไม่มีโลงกรุนะครับที่จะไปฝังอยู่ใต้พื้นดินนะ นี่นะครับเนื้อขาวพวกนี้นะครับกว่าจะได้มาเป็นผงพวกนี้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ผงพวกนี้มันมีพุทธคุณสูงจริงๆนะครับ เสร็จจากผงปัทมังที่เขียนขีดเขียนใช้เวลา สองสาม เดือนแล้วก็นำมา ปั้นเป็นดินสอเขียนใหม่อีกนะครับนี่ ก็มาเขียน อีกลงสูตร มนต์กันใจนะสำหรับผงอิทธิเจผงที่สองเนี่ยก็ได้ กลับมาแล้วก็ ทำอีกปั้นอีกเขียนลบเขียนลบอยู่อย่างนั้นแหละครับ แล้วก็มาเป็นผงที่สามผงมหาราช ใช้เวลา สองสาม เดือน นะได้เป็นผงขึ้นมาแล้วก็ปั้นเป็นรูปดินสอก็มาขีดเขียนแล้วก็ทำเป็นสูตร ผงตามลำดับนะครับเริ่มจากผงปัทมังเสร็จแล้วก็มาผงอิทิเจแล้วก็ผงมหาราช แล้วก็ผงพุทธคุณ แล้วก็ตรีนิสิงเห นี่แหละที่เราเรียกว่าผงพุทธคุณผงพุทธคุณก็คือตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับนานนานกว่าจะแล้วเสร็จ นะมันมีเมตตามหานิยมมีเป็นมหากำบังล่องหนเป็นสะเดาะมีป้องกันคุณไสยพูดผีปีศาจเมตตามหานิยมแคล้วคลาดเป็นมหาอุดด้วยเนาะ แต่ละสูตรเขาก็จะมีวิธีการอยู่ตามบันทึกที่ พระธรรมถาวรเนี่ยบันทึกเอาไว้นะ ไม่ว่าจะเป็น คาถา อย่างพุทธคุณนี่ก็เป็นคาถาที่เริ่มจากพระพุทธเจ้าประสูติจบจนดับขันธ์ปรินิพพานเลยมันจึงเกิดเป็นเมตตามหานิยมอย่างสูงเนาะ แล้วก็เอาอักขระเลขยันต์นะอักขระเลขยันต์ ของไทยโบราณนะครับ เขาเรียกว่าสูตรอะไรนะสูตรอัตราทวาทมงคลทศมงคลนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่บันทึกไว้มีนารายทรงนารายถอดรูปด้วยนะครับ นะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับ อันนี้เป็นองค์ของตรีนิสิงเหนะนี่นะเป็นผงตรีนิสิงเหนะ แล้วก็จะมียันอื่นๆประทับลงไปอีกโอ้ไม่ธรรมดาอ่านแล้วเนี่ยโอ้ทึ่งเลยนะครับผม วันผงพวกนี้หลวงปู่ทิมท่านไม่ธรรมดาแล้วท่านมี เป็นพระผู้ทรงอภิญญาทรงอภิญญาก็คือมีฤทธิ์นะครับเป็นมีฤทธิ์ รู้จิตใจรู้นิสัยรู้เหตุการณ์ล่วงหน้ารู้อดีตนะนั่นคือพระผู้ทรงอภิญญาไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เนี่ยพระเนื้อขาวพวกนี้มันจึงมีที่มาที่ไปอยู่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ อันนี้เป็นยุคหนึ่งนะครับที่ยุคมีมีหลังยันนะครับผมก็เก็บไว้แต่ที่นี้เนี่ย อักขระเลขยันที่ที่ให้ดูฮะก่อนเนี่ย นะครับมันน่าสนใจนะตัวนี้นะครับ ที่ว่าวัดละหารไรดูดูสวยครับสวยมาก คำว่าสวยของผมก็คือสวยที่เนื้อนี่แหละมันไม่ได้สวยที่พิมพ์อะไรไม่ไม่ได้ไปติดยึดอะไรตรงนั้นนะครับอันนี้เรามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปดูตะกรุดนะครับ ดูตะกรุดที่ท่านฝังนะครับอันนี้ฝังธรรมชาติมากๆเลยนะครับ นี่นะ ตะกรุดของหลวงปู่ทิมผมเคยเห็นที่เขา ฝังอยู่ข้างหลังเขาจะเปิดด้วยอุณาโลมนะครับเปิดหัวเปิดท้าย แล้วก็ตำราที่ว่าจะมีน้ำข้าว ที่หล่อเลี้ยงพลายแล้วก็มีน้ำผึ้งอะไรพวกนี้นะใช่หมดเลยนะครับ มันส่องเห็นนะครับส่องเห็น ในหลายๆวาระการสร้างนะครับ นะ อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งกว่าผมจะสะสม ค้นมาเก็บพวกนี้มันได้แค่นี้นะครับมันไม่ได้เยอะนะ ชุดที่เป็นเนื้อขาวแล้วมีทั้งที่มียันแล้วก็ไม่มียัน แล้วก็มันเชื่อมต่อยกพลอยด้วยนะครับนี่นะครับเนี่ยที่ฝังพลอยนะครับ น่าศึกษาอย่างยิ่งนะครับ ฝังแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในสมัยนั้นก็คงจะได้ไม่มีมวลสารมีน้ำประสานอะไรที่มันเป็น ทำแบบ อะไรอ่ะ ทำให้เหนียวแน่นทำให้แข็งแรงอยู่เท่าไหร่นักนะครับก็อาจจะใช้ภูมิปัญญานี่แหละ นะมันก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงมันก็เลยมีที่มาว่า ยุคต่อมาก็มีการเคลือบโน่นนี่นั่นนะครับ เพื่อให้คงสภาพแล้วก็มวลสารก็ปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา อันนี้เป็นชุดเนื้อขาวชุดหนึ่งนะครับให้ดูแล้วก็ทีนี้มันก็จะมาถึง พวกมวลสารพวกนี้ที่เริ่มจะมีพายเข้ามาร่วมนะครับ เนื้อขาวพวกนี้มีพายมีผงพุทธคุณผง อะไรต่างๆนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นเนื้อพระสมเด็จนะครับ นี่พระสมเด็จนะครับ สมเด็จก็มีหลายพิมพ์นะครับเพื่อน หลายพิมพ์หลายวาระการสร้างนะครับ มีพิมพ์เจดีย์พิมพ์ใหญ่นี่กดหลังยันนะครับนี่ ก่อนที่จะมาเป็นหนึ่งห้าสวยๆครับมาผ่านพวกนี้ก่อนครับแล้วเนื้อหามวลสารผงพวกนี้เนี่ย น่าศึกษาแล้วก็ผมว่าพุทธคุณสุดๆนะครับ เนี่ยอย่างพวกนี้นะครับ เป็นเนื้อขาวแล้วยังมีขุนแผนพิมพ์อื่นๆด้วยนะครับ มาดูวิธีการสร้างของท่าน โอ้กว่าจะมาเป็นผงมหามงคลห้าอย่างนะครับ สุดจัดสุดจัดนะครับมีเมตตามหานิยมถอด ถอนคุณไสยนะป้องกันเขี้ยวงา ของสิงสาราสัตว์กันพูดผีปีศาจเป็นมหาอุดนะป้องกันอุบัติเหตุอัคคีภัยอะไรต่างๆนะอยู่ยงคงกระพันชาตรีนี่เห็นไหมตัวนี้มันเริ่มมีมายุคหนึ่งก็เป็นกระดูกเห็นไหมครับกระดูกพายนะ แล้วก็เป็นว่านยามันมันมันต่อยุคกันมาอยู่นะครับผม แล้วพิมพ์พระเนี่ยหลวงปู่ท่านได้ แม่พิมพ์แม่แบบมาจากครูบาอาจารย์ หลายที่หลายทางนะครับตามที่บันทึกอยู่ไม่ว่าจะเป็นจาก ของหลวงพ่อทวดนะครับก็มีนะครับ แล้วก็ทางวัดใหญ่ชัยมงคล เอาช่างเอาอะไรมาเขียนมาแกะพิมพ์แกะอะไรให้ด้วยนะครับ หลวงปู่โต๊ะอะไรเงี้ยดูนะครับดูมวลสารนะครับเพื่อน ต่อยุคกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ผงพายก็จะเป็นเอกลักษณ์ ผงพุทธคุณก็จะเป็นเอกลักษณ์ นะเราก็ดูเอานะครับค่อยๆศึกษากันไปครับ นี่ครับ พวกนี้มันน่าเก็บอย่างยิ่งนะครับผมว่ามันน่าเก็บอย่างยิ่งครับแล้วก็จะมาเป็นพวกขุนแผนที่ เปลี่ยน บล็อกอาจจะชำรุดโน่นนี่นั่นไปแล้วก็มาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังมาก็ใช้ยุคหนึ่งก็จะมี ปั๊มยัน เนี่ยยุคปั๊มยันเนี่ยครับจะมียุคหนึ่งมาปั๊มยัน ตาวัดนะครับ นะปั๊มตาวัด เนี่ยขุนแผน พวกนี้สวยผมยังมีอีก ผมยังมีอีกหนึ่งหม้อนะครับนี่นะ มีอีกหนึ่งหม้อยังไม่ได้มาแบ่งเลยนะครับผม ยังหวงอยู่ครับชุดนี้นะครับดูนะครับ ดูเขาเป็นยุคบอลเปลี่ยนถ่ายนะครับยุคบอลยุคสายแร่นะครับเนี่ย เนี่ยยุคเปลี่ยนถ่ายจากนี่จะมาเป็นหนึ่งห้านะครับยุคนี้นะครับ ดูมวลสารนะครับ สุดๆจริงๆนะครับสวยคม นี่ครับดินพวกนี้เลยผงพวกนี้เลยครับผงมหา มงคลห้าประการนี้เลยนะครับ ปัทมังอิทธิเจมหาราชผงพุทธคุณตรีนิสิงเหอยู่ในนี้นะครับ นี่ ด้านหลังดูนะครับยันห้าไม่ใช่ยันห้า ตราวัดแดงๆเนี่ย ดูนะครับ อันนี้จะมีตราวัดอย่างนี้แทบทุกองค์นะครับผมเท่าที่ดูนี่นะครับ ยังไม่ได้แบ่งใครเลยนะครับนี่ อาจจะมีในช่วงทำบุญไปไม่กี่ ท่านนะ ดูนะครับ แล้วพยายามหาอยู่มันอยู่ที่ไหนอีกนะครับชุดนี้ ก็มีอยู่ในลังใหญ่อยู่แล้วเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะเหลือหรือเปล่านะครับนี่ครับ ไม่ใช่พระกูนะครับแต่เป็นพระที่บรรจุอยู่ในภาชนะอะไรต่างๆนะครับ สุดจัดสุดจัดยิ่งส่องยิ่งสวยครับนี่นะ ดูนะครับหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยตราวัดนะครับ แล้วก็เขาเขายังเปิด เขายังเปิดอ่าเขาเรียกว่าเปิดแผล ผิวเขาเขาเขากระเทาะออกมาให้เราเห็นด้วยได้ส่องเห็น เนื้อในชัดๆนะครับดูนะครับสวยงามจริงๆนะครับเกินบรรยายนะนี่ สวยงามจริงนะครับพระชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะไปยึดติดตำหนิโน่นนี่นั่นนี่ ก็ แล้วแต่เนาะก็เป็นดุลยพินิจเป็น อ่า แล้วแต่ใครเราแล้วแต่เราแต่ท่านเนาะ ชอบแบบไหนเก็บแบบไหนศึกษาแบบไหนก็ไปแบบนั้นครับดีหมดนะครับในส่วนที่เราศรัทธาบารมีหลวงปู่ แต่ถ้าเป็นของที่เขาทำมาสมัยใหม่มันดูง่ายนะครับมันดูเนื้อดูพิมพ์มันดูง่ายอยู่ครับ แต่อย่างเงี้ยมันเป็นอื่นไม่ได้นะครับ นะมันเป็นอื่นไม่ได้ของของแท้นะครับ เดี๋ยวจับดูเห็นดูเนี่ยมันก็มีความรู้สึกเองนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่อยู่ข้างนอกหม้อนะอยู่ข้างนอกหม้อก็เอามา พอได้ส่องพอได้ศึกษาอันนี้เนื้อขาวนะครับเนื้อขาวเป็นหลักนะครับ นี่แหละ ผมว่านี่ ผงดูด้านข้างนะครับ หน้าแบบไหนหลังแบบไหนก็ข้างก็แบบนั้นนะครับ น่าศึกษาอย่างยิ่งนะครับผมเนี่ยพระชุดนี้ แล้วพระพวกเนื้อขาวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีส่วนผสมไล่กันมาแน่นอน นะครับไล่กันมาแน่นอนนะครับ ผงต่างๆก็จะมาเป็นอย่างเงี้ยทั้งดินสอพงสอพองดินเจ็ดท่าเจ็ดโพงเจ็ดหลักเจ็ดเมือง ดินอะไรต่างๆตามตำราโบราณที่เขียนไว้มารวมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นผงปัทมังผงอิทธิเจมหาราชผงทุกคน ผงพุทธคุณ แล้วก็ก่อนที่จะไปมีส่วนผสมของข้าวเหนียวสุก แล้วก็ บวกด้วย ว่านต่างๆว่านเถาวัลย์หลงว่าน ดอกทอง ว่านไผ่ดำอะไรต่างๆก็จะเป็นการพัฒนาตามภูมิปัญญามา แต่ละยุคแต่ละยุคเนาะ นะครับนี่เลยนะครับยุคพลอยก็เป็นอีกยุคหนึ่งนะครับ ดูนะครับสวยงาม นะเดี๋ยวจะให้ดูที่เขากระเทาะหน่อยหนึ่งเพื่อนๆนี่ครับที่เขากระเทาะนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินี่กระเทาะนะครับ กระเทาะก็มองให้เห็นเป็น นี่เลยนะครับ มันไม่ใช่นั่นนะมันมีหลายอย่างครับดูเป็นมวลสารเป็น ของหลวงปู่ท่านมีเป็น เป็นพลายด้วยครับเป็นพลายเป็นผงพลายด้วยนะครับ นี่นะ ส่วนที่ล่อนออกกระเทาะออกก็ ให้เราได้มาดูเนื้อนะครับเทียบกับใน หลายๆวาระนะครับในหลายวาระสร้างก็พอจะเห็นที่มาที่ไปอยู่ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นักนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับวันนี้นะ มาพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในเรื่องของ ผงวิเศษผงพุทธคุณที่มาของผงปัทมังผงอิทธิเจ ผงมหาราชผงพุทธคุณ ผงตรีนิสิงหีแล้วมาปรากฏอยู่ในพระมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโก นะผมว่ามันมามาตอนนะครับหลวงปู่ท่านไม่ธรรมดาอยู่แล้วเนี่ยพระเนื้อขาวพวกนี้ยังมีอื่นๆอีก เอามาส่องมาเทียบเคียงแล้วก็จะเห็น เห็นการแปรเปลี่ยนไปก่อนที่จะเป็นหนึ่งห้ามีการฝังตะกรุดเอยการฝังพลอยเอยอะไรต่างๆนะครับมีการปั๊มยันแดงอะไรต่างๆมันมีอยู่ในหลายๆกลุ่มนะครับ อันนี้แค่โทนขาวนะครับวันนี้เอาประเด็นนี้มาพูดคุยกัน นอนเพื่อนเนาะก็หวังว่า น่าจะมี สาระบ้างละไม่มากก็น้อยละดูนะครับนี่นะ นะครับดู นี่ครับดูยัน ดูตะกรุดนะครับดูตะกรุดนะครับตะกรุดที่เขาฝังอยู่เห็นไหมครับ ดูทองแดงน่าจะเป็นทองแดงอ่อนนะฮะเห็นไหม ทองแดงเถื่อน โค้งสไลด์ยาวมากนะครับ ตะกรุดมหาปราบแล้วก็มีสมเด็จองค์หนึ่งที่เก็บไว้ผมเก็บไว้แยกไว้ต่างหากผมแยกไว้ในกล่อง นี่สมเด็จองค์นี้นะครับดูนะครับ มาอยู่ในห่อผ้าห่อจีวรของหลวงปู่ทิมเลยนะครับนี่ กะว่าจะไป ห่มจีวรให้ท่านหน่อยนะครับดูนะครับ สภาพ นี่ครับของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่เลยนะครับผม อาจจะเห็นชัดไหมเนาะ นี่ครับนี่ครับ นี่เลยนะ แล้วก็สวยสมบูรณ์ด้วยนะบางบางมากนะครับยังสวยสมบูรณ์อยู่เลย ก็เดี๋ยวจะไปห่มจีวรให้ท่านหน่อย ขอเมตตาบารมี นี่ครับรูพุนต่างๆครับเพื่อนๆ ต้องส่องอีกนะครับอยากจะมีกำลังเยอะๆเนาะจะได้เห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับในมวลสาร เอาเดี๋ยววันหลังมีโอกาสว่ากันอีกทีนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้ก่อนนะครับเอาให้เห็นภาพกันแบบนี้แหละ นะครับ ดูดูดูนะครับ เรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านไม่ใช่พระกรุนะครับแต่เป็นพระที่บรรจุอยู่ใน ภาชนะในที่ต่างๆนะครับทั้งผ้าทั้ง จีวรทั้งกระสอบทั้งปี๊บทั้งโหล ดูนะครับสมเด็จองค์นี้นะครับสุดจัดจริงๆนะ โอเคนะครับพอไปดูศึกษา ที่มาที่ไปของเนื้อขาวนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนอกจากเป็น ผงพายกุมารเป็นหลักนะครับโอเคนะครับเพื่อนนะวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พยายามอดกั้นไอพอสมควรนะเนี่ยนะเพราะยังไม่หายดีเท่าไหร่นักนะครับผม โอเคนะครับบุญรักษาครับทุกท่านทุกคนครับมีความสุขทุกทิวาราตรีอย่าเจ็บอย่าจนนะครับทำ มาค้าขายก็จะเดินนู่นเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทุกพื้นที่นะครับให้กำลังใจสำหรับพื้นที่ที่น้ำท่วมอยู่ขอให้ผ่านวิกฤตไปด้วยเร็วนะครับบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองทุกท่านทุกคนครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากมายครับผมสวัสดีครับ